อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้ว เราจะมาสวมดอกให้เป็นแบบนี้ นี่คือจบดอกของประยงนะ ประดิษฐ์นี่ไม่ใช่ประดิษฐ์แต่ดอกนะ มาประดิษฐ์ทำเข้าช่อให้เขาด้วย อ่า เหมือนงานสดนั่นแหละ แต่อันนี้ยังไม่มีใครทำนะ เท่าที่เห็นมา ศึกษามาไม่มี ทำเองอะ แบบแปลกๆอะ แต่ให้มันออกมาดูดีก็โอเคนะคะ เพราะว่าก็เห็นแบบซ้ำๆกัน ลองทำแบบใหม่ๆดูบ้าง จากดอกไม้บอกแบบดอกใหม่ๆกันบ้างนะ ส่วนมากก็ ดอกซ้ำๆกัน จำปีกุหลาบ กล้วยไม้นะ ที่เข้าช่อเอื้องกันงานประดิษฐ์ อ่า นี่ได้งานประโยคเนี่ย สวมเข้าไปค่ะ พอเจาะ เจาะตัวกลีบของ อ่า อะไรนะ กลีบของ อ่า พิกุลน่ะ เราเอาแค่ชั้นเดียวนะ แล้วก็มาสวมเจาะ แล้วก็มาสวมต่อ เสร็จแล้ว อ่า อันนี้ถ้าเกิด มันก็หลุดบ้างนะ สีตอนนั้นไม่แห้งมือไปโดนเนี่ย แต่ให้มันเกิดสี ค่อยมาแต่งทีหลังก็ได้ สายตา นี่คือดอกประโยชน์ เดี๋ยวเราจะเอามาลงงานกัน เห็นไหมยัง เดี๋ยวเรามาเบรกด้วยตัวของพิกุลเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะ ไม่ให้มันดูนั่นเกินไป ทำอย่างนี้ก็น่าอีกสักหกดอกนะ หก หกกลุ่ม สงสัยประโยคต้องทำเพิ่ม อืม ทำอีกสักหกนะ อันนี้อีกสี่ค่ะ ไม่ใช่หก อีกสี่ดอก โอเค